ตอนนี้เราอยู่กันที่เมียงดงนะคะ อันนี้เราก็มาลองสตรีทฟู้ดนะคะ นี่ราคาก็ตามนี้นะคะ เราสั่งหอยค่ะ ไอ้ไส้กรอกดำไส้กรอกเลือดเคยกินแล้วนะคะ แต่ว่าเคยกินในกุกบับ เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนนะคะว่ารสชาติประมาณไหน ไม่เคยกิน นี่เสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน่ากินไหม ไม่ เราจะบอกว่ามันจะมีถาดนี่มีเหรียญอย่างนี้ เดี๋ยวถามเขาว่ายังแลกได้ไหม เราก็จะได้เหรียญแบบในรูปนั่นนะคะ มา มา แล้วก็เขาจะให้ lunch box คาเฟ่มา ให้ lunch box มาค่ะ เป็นแบบในรูปนี้ แต่เราจะไปซื้อที่ไหนด้วยเนี่ย ยังขายอยู่ไหมนะ จากการสอบถามพ่อค้าในตลาดนะคะ ที่แลกเหรียญอยู่ชั้นสอง ไป ไปกัน นี่มันก็จะอยู่ตรงทางเข้ามันจะมีห้องน้ำใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็เดินขึ้นไปชั้นบนค่ะ เพื่อไปแลกเหรียญ ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ สำหรับคนมาครั้งแรก ได้เหรียญมาแล้วนะ อันเนี้ยหนึ่งหมื่นวอน แล้วก็นี่เป็นถาด ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในสมัยโชซอนเลยนะคะ อันนี้ไปแล้วหลายคอยเหมือนกันนะคะ เหลือแค่นี้ ห้าคอย ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมดหนึ่งหมื่นโคเรียวอน แล้วก็ใช้เหรียญโบราณหมดเลย ก็ได้ทาโกยากิไส้ปลาหมึกสองลูก แล้วก็ได้ไส้กรอกหมูมาหนึ่งชิ้น กินไปบ้างแล้วนะคะ เซเลบี้หนึ่งแก้ว รสส้ม แล้วก็นี่ ต็อกโบกี จริงๆไม่ได้อยากกินต็อกโบกีนะ แต่ว่าเจ้านี้เห็นคนเขาต่อแถวกิน กันหลายคนก็เลยเออลองดู เคยกินกับเพื่อนตอนที่มาเกาหลีครั้งที่แล้ว ไอ้เคยกินในไทยแต่ไม่เยอะนะ แล้วก็มากินที่เกาหลีครั้งที่แล้ว ซอสอร่อยมาก แต่ว่า <laughs> วันนั้นด้วยความหิว ซื้อกันคนละชุดก็คือทิ้ง <laughs> มันกินไม่ไหว มันแน่น ก็เลยอ่ะ อันนี้เอามาลองเห็นคนเข้าแถวกันเยอะ ชิมแล้วนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้อร่อยมาก ถ้าใครมา ถ้าใครได้มาลองก็มากินนะคะ ร้านไหนที่คนเข้าแถวเยอะก็คือร้านนั้นแหละค่ะ แล้วก็ เงินหมื่นวอนอะเราก็จะได้เหรียญไปทั้งหมดยี่สิบเหรียญนะคะ อันนี้ไม่น่าซื้อมา ดูแบบตอนแรกคิดว่ามันน่าจะอร่อย สรุปก็ เฉยๆ เดี๋ยวมาลองชิมทาโกยากิกันดีกว่าค่ะ สองลูกนี้สามเหรียญนะคะ ตอกโบกีห้าเหรียญ อันเนี้ยสิบเหรียญ ตอนนี้น้ำจำไม่ได้ว่ากี่เหรียญสี่เหรียญนะ พูดผิดไส้กรอกอันนี้แปดเหรียญนะคะ ไม่ค่อยอร่อยอ่ะเฉยๆ